มาอีกแล้วพี่น้อง อาบน้ำแล้ว วันนี้มาในชุดสีเขียว เอา <laughs> ไปยังอีกละยางจังขาพลิกน้องฟ้าเดียวโรงเรียนไปเนี่ย
เลิกแล้ว
เอาคือเลิกแต่เว้นแต่มาทางใดแม่คือบ่เห็น
ข้างหุ่นละ
บ่
เขาเล่นอยู่
เรียนก็ไผล่ะ
กินน้ำโคก
น้องโคกอยู่ไสแม่ใหญ่เจ้านอนตื่นตินี่
ข้าว หาโคกกินอยู่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าคอยเดี๋ยวหาบักพร้าวให้เจ้าก่อน <laughs> นี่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 เจ้าเห็นปะไปนั่นพอเจ้า นี่บักพร้าวเผาหัวเต้าออกมันเศร้าห่อนไปนั่นน่ะ มื้อนี้ก็เผาอีกไอ้ เผาอีกสองหน่วยบักพร้าวไปต่อยมานี่แหม่นี่แหม่ ท่านได้ปอกนี่นี่หัวเต้าออกจากเตาหนึ่งเฮ็ดใหญ่นี่แหม่ เศร้าห่อนไป
เจ้าแล้ว
เออนั่นละเดี๋ยวต้องเอามีดปอก เอามีดปอกจังสิกินได้ เอาเอาไว้หน่วยหนึ่งเอาไว้ให้น้องหน่วยหนึ่งน้องก็บ่ทันได้กินอยู่
มาปอกให้ทำไม
พอมาปอกนะไปยาปอกแน่
มาปอกให้แน่
เบิ่งดูพี่น้องมากินบักพร้าวอีกแล้วไปแล้วยังปอกบ่เป็นสิไปให้พ่อเพิ่นปอกให้เด้พี่น้องโอ้ย พี่น้องเอ้ย
ไม่ไม่ดี อืม
กินบักพร้าวเผาอีกแล้วพี่น้องเออค่อยดึงออกสั่นล่ะ น้องเพิ่นพามันค่อยสีกออก นี่ล่ะมื้อเช้าก็กินหน่วยหนึ่งกินแล้วก็ <laughs> กินแล้วก็จนว่าอันสมัครจนว่าจาม
เอาเผาตอนที่มันเลิก
นี่คือกับโปหน่อยแต่กะล่าหน่อยแต่ ดึงทางพุ่นตัวออกเออ หอมเด้อ สุกซ้ำนี่ละสุกหลายมันใหม่ ปอกบักพร้าวพี่น้อง พากัน เผาบักพร้าว คุณยายหนึ่งเฮ็ดก็เลยต้อยบักพร้าวไปเผา มันก็หอมดีปอกออกง่ายๆเด้อพี่น้องแต่ว่ามันหังหน่วยหน่อย น้ำหวานหวาน หวานหอมหอม
ดินหมดแต่ละคุกไป
<laughs> ปึกซองสลึง เออ หน่วยถอกกำปั่นหนึ่งปอกออกแล้ว
ของลูกในตู้เย็นเสร็จเข้าไปหมดแล้ว
อืม สมไว้ผู้เดียวกันปอกหน่วยบักใหญ่หนึ่งปุ่นเนาะกะล่ามันใหญ่กว่าหน่วยนี้อีกปุ่นเด้ อืมใหม่ครึ่งหนึ่ง เอา
คูณเอาตัว
พา
เอาเลย
พาเลยเขาสิดูดกิน เคาะพาไอ้ไอ้
ในบ้านกินน้ำมัน
นั่น โอ้หน่วยถอยอหย่างนี่ คุณน้องเพิ่น น้ำเหี่ยออกแล้ว เย่ถือมีด กินอยู่วัดมือพี่น้องอยากหยังก็เฮ็ดกิน อ่ะกินน้ำก่อน เอาบ่กินบ่
อร่อย
หลอดอยู่ใส่อีก ไปเอาหลอดพะนะพี่น้อง โอ้ ไม่ยังละบัดนี้ไม่ยังละบัดนี้
ฮ้อนฮ้อน
<laughs> พี่น้อง บอกฟ้าหัวตะเผามาท่านเด่นน้ำท่านได้เย็นอยู่ เป็นไดหวานบ่
หวานอยู่มันฮ้อน
โอ้หวานอยู่ห่างหอนพี่น้อง
น้ำมะพร้าวร้อนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืมน้ำมะพร้าวร้อนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่นว่า โอ้มันก็บ่ทันได้เย็นเนาะหัวเตาออกจากเตามาวางหั่น ต้องร่อนไว้ดีๆแล้วก็เอาไปแช่ตู้น้ำแข็งมันสิเย็นหอม กินมื้ออื่นเช้า โอ้กินดีเนาะเจ้าสมวย พี่น้อง มานั่งกินมะพร้าวเผาจนนั่น เออ ไม่บอกด้วยว่าดูจนน้ำเบิดเหรอ หันหน้ามาดู
ฮ้อน
กินน้ำมะพร้าวคือน้ำต้มตัวนี้
น้ำต้ม
<laughs> พี่น้องฮ้อนฮ้อนพะนะ ฮ้อนตัวบักพร้าวท่านได้เย็นอยู่ไปดูดกินน้ำมันหรอแม่ อืมเมื่อหน่อยหน่อยทอกำปั้นนี่
อ๋อจะเผาผ้าอะไรวะ ร้อนอยู่หันเย็นก่อน
เออไปไป ไปแล้วพี่น้อง ไปอาดลาดแล้วเพิ่นไปหาลูกสาวเพิ่นแล้วเพิ่น ไปพี่น้องย่างไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อ่ะ อืมเอิ้นแม่อีกแล้วเอิ้นยายอีกแล้วเอิ้นยายไปแล้วเพิ่น เพิ่นก็สิเข้าหลังบ้านนี่นะคะ ไปแล้วพี่น้อง ไปหาคุณยายแล้วจ้า